ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยได้ใช้ประโยชน์จากการสู้รบที่ทะลวงรูปแบบการเคลื่อนไหว9จังหวะสวรรค์เขาสู่ระดับผู้ปกครองแห่งพระราชวัง9เทวาได้อย่างรวดเร็วตอนนี้อาจถือได้ว่าชิงสุยได้เป็น ครอบครองทักษะที่ยิ่งใหญ่รูปแบบการเคลื่อนไหว9จังหวะสวรรค์อย่างแท้จริงในที่สุดเขาก็สามารถไปถึงแก่นแม้ของรูปแบบการเคลื่อนไหว9จังหวะสวรรค์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำให้เขาตื่นเต้นอย่างมากในตอนนี้เขา สามารถเข้ารูปแบบการเคลื่อนไหว9จังหวะสวรรค์ได้ทั้งหมดแล้วรูปแบบที่ขาดหายไปรวมเป็นตำราที่สมบูรณ์เส้นทางสู่ทันสวรรค์แสงดำสีดำกระพริบออกมาจากร่างของเทียนอี้เหลียงอี มันได้ผสานกับแสงสีทองที่กระจายอยู่รอบมันค่อยๆควบแน่นเป็นลูกกลมขนาดเล็กๆและตรงเข้าใส่ชิงสุยอย่างรุนแรงโลหิตอาบสวรรค์เงาสีแดงได้พุ่งเข้าใส่ชิงสุยในเวลาเดียวกัน ความรุนแรงของมันสามารถแหวกชั้นฟ้าได้อย่างง่ายดายปราณของชิงสุยได้หมุนเวียนออกมาขณะที่เขาพยายามจะเคลื่อนย้ายหนีออกจากทางอันตราย อย่างไรก็ตามเมื่อเขาพยายามที่จะทำเช่นนั้นเขาตระหนักว่าการเคลื่อนไหวของเขาได้เชื่องช้าตัวลงอย่างมากเขารู้ดีว่านี่เป็นเพราะการจ้องมองที่แปลกของเทียนอี้ นอกจากนี้ฝ่ายตรงข้ามยังดูเหมือนจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีกหลายระดับกลิ่นอายของเขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างคนละขั้วชิงสุยรีบหนีออกมาเขากำลังเผาผลาญชีวิตของเขาเพื่อเพิ่มพลังของเขา ตอนนี้เขาได้ทุ่มทุกๆอย่างเพื่อพยายามที่จะฆ่าเจ้า รีบหนีออกมาเร็วชายชราจากตระกูลมู่ได้ตะโกนออกมาขณะที่เขาโยนป้ายผลึกเข้าเทียนอี้เพื่อซื้อเวลาให้กับชิงสุยถึงแม้ว่าชิงสุยจะสามารถหลบเลี่ยงการโจมตีของเทียนอี้ไปได้ในครั้งแรก แต่เขาก็รู้ว่ามันยากมากที่จะทำเช่นเดียวกัน เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันของเขา การเคลื่อนไหวของเขาถูกจำกัดลงความรู้สึกของเขานั้นเมื่อเวลาผ่านไปหลายๆนาทีทั้งที่จริงมันผ่านไปพ้นไปไม่ถึงวินาทีด้วยซ้ำจิงสุยเก็บมีดสั้นมังกรพิษและเรียกใช้โล่ทองคำอย่างฉับพลัน ปราการจู่โจม โล่เกราะเทวะ เคล็ดคุ้มครองศักดิ์สิทธิ์เสียงที่อัดแน่นไปด้วยพลังได้อัดทะลุผ่านอากาศออกไปขณะที่ชิงสุยได้กระเด็นไปข้างหลังเลือดได้กระจายออกมาจากร่างกายของเขาโล่ทองคำของเขาได้ถูกทำลายอย่างไม่มีชิ้นดีชิ้นส่วนของมันได้กระจายไปรอบๆ การจู่โจมในครั้งนี้ได้ทะลวงหน้าอกของเขาเป็นรูขนาดใหญ่จนมองเห็นอวัยวะภายในเลือดของเขาได้ไหลรินออกมาดังสายฝนชิงสุยและสึกได้ว่าพลังชีวิตของเขาค่อยๆจางลงไปอย่างมาก โดยไม่มีเวลาคำครวญเขารีบนำเอาดอกบัวพุทธองค์ทองคำและกินมันลงเหมือนกับคนบ้าทันทีที่เขากินมันเข้าไปประกายแห่งแสงสว่างได้ห่อหุ้มอวัยวะที่สำคัญของเขาเช่นโล่ป้องกันทำหน้าที่ปิดกั้น เพื่อป้องกันไม่ให้พลังชีวิตของเขาไหลเวียนออกไปจากร่างกายของเขา ขณะที่เขากัดฟันด้วยความเจ็บปวด จุดลมปราณ 2-3 จุดของเขาได้รับบาดเจ็บ เขาไม่รอช้ารีบใส่ผงยารักษาลงไปที่แผล จากนั้นเขาใช้หนังของสัตว์อสูรระดับนักบุญปิดลงไปเหมือนกับผ้าพันแผล จากนั้นเขาพันรอบตัวของเขาผ้าพันแผลได้ผสานยอมเป็นหนึ่งเดียวกับผิวของเขา ในไม่ช้าเลือดของเขาก็ได้หยุดหลง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลา2ลมหายใจเท่านั้น นั้นมันเรื่องบ้าอะไร เทียนอี้เหลียงอีตกใจอย่างมากแม้ว่าชิงสุยจะได้นับอย่างหนักแต่บาดแผลของเขาก็หายไปอย่างรวดเร็วเทียนอี้เหลียงอีตระหนักได้ว่าเขาได้พลาดโอกาสที่จะฆ่าศัตรูของเขาในช่วงสองลมหายใจไปแล้ว เวลานี้ชิงสุยได้ทำการรักษาบาดแผลของเขาเรียบร้อยแล้ว พลังชีวิตของเทียนอี้เหลียงอีลดลงไปอย่างมากออกไปเพราะเส้นทางสู่ทันสวรรค์มันเป็นหนึ่งในทักษะต้องห้ามของนิกาย เมื่อถูกปลดปล่อยออกมาเขาสามารถใช้ผู้บ่มเพาะระดับจักรพรรดิได้อย่างง่ายดาย มันเป็นหนึ่งในทักษะสังหารที่ร้ายกาจของเขา เพื่อสังหารศัตรูที่แข็งแกร่งและมันเป็นหนึ่งในทักษะที่แลกด้วยพลังชีวิตของเขา อย่างไรก็ตามทักษะดังกล่าวของเขาก็ไม่สามารถสังหารชิงสุยได้สำเร็จ มันทำให้เขาแค่บาดเจ็บเท่านั้น มันไม่เพียงพอที่จะสังหารเขา เขายอมรับว่าโล่สีทองของชิงสุยเป็นอะไรที่ทรงพลังอย่างมาก เทียนอี้ เหลียงอีไม่รอช้าเขาใช้กระบี่ของเขาอีกครั้งและรีบตรงไปหาชิงสุยด้วยความไม่ย่อท้อ การจู่โจมครั้งนี้รุนแรงที่สุดเท่าที่เขาเคยพบมา โชคดีที่เขาได้ครอบครองโล่ที่แสนมหัศจรรย์อันนี้เอาไว้ มันช่วยให้เขารอดตายจากการจู่โจมในครั้งนี้ แม้ว่าเขาจะใช้ทักษะเคล็ดคุ้มครองศักดิ์สิทธิ์ออกมามันยังถูกทำลายไปได้ ชิงสุยเองเริ่มรับรู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของผู้บ่มเพาะจักรพรรดิระดับที่สอง แต่ถึงอย่างไรชิงสุยก็รู้ว่าเทียนอี้เหลียงอีไม่สามารถใช้ทักษะดังกล่าวออกมาเป็นครั้งที่สองได้แต่ถึงอย่างไรเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากก่อนหน้านี้ แต่ตราบใดที่เขาสามารถเคลื่อนไหวได้เขาก็สามารถเอาตัวรอดได้เครื่องรางสวรรค์พันธนาการกายา เนตรสยบปราณปราณจักรพรรดิเมื่อมาถึงจุดนี้ชิงสุยตัดสินใจที่จะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้ามเมื่อชิงสุยปลดปล่อยทักษะของเขาออกมาเทียนอี้ที่ได้เสียพลังชีวิตไปกว่าครึ่งได้แสดงออกถึงใบหน้าที่บิดเบี้ยว แต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังตรงเข้าไปหาชิงสุยเขาไม่ยอมรับเรื่องที่เกิดในเวลานี้เขาไม่คำนึงถึงเหตุผลอีกต่อไปต่อให้เขาตายเขาก็ต้องจัดการชิงสุยให้ได้ตอนนี้เขาเลือกที่จะปะทะกับชิงสุย วันนี้เขาได้ใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อสร้างทักษะเส้นทางสู่ทันสวรรค์ถ้าเขาใช้มันออกมามันจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขาและเขาก็จะไม่มีตัวตนอยู่อีกต่อไป รอบนี้ชิงสุยเตรียมรับมือการจู่โจมของเทียนอี้ด้วยความสงบกระบี่สีทองของเทียนอี้ยังคงเต็มไปด้วยพลังถึงแม้จะอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดพละกำลังของเขาลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับครั้งก่อน ในตอนนี้ถ้าชิงสุยสามารถหลบการโจมตีครั้งนี้ไปได้นั้นหมายความว่าเทียนอี้จะตายลงโดยไม่สามารถฆ่าเขาได้การฆ่าเขานั้นเป็นเรื่องยากอย่างมากถ้าเขาเข้าสู่ดินแดนหยก แต่ถึงอย่างนั้นชิงสุยก็จะไม่สามารถก้าวหน้าไปได้เห็นได้ชัดว่าเขาจะไม่หนีเข้าไปในดินแดนหยกในครั้งนี้ชิงสุยเลือกที่จะสร้างรูปแบบผสานออกมามันได้ตรงเข้าทำลายทักษะของเขา รูปแบบของชิงสุยนั้นเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ มันได้กัดกลืนทำลายทักษะของเขาจนแหลกละเอียด เขานั้นประมาทเกินไปเขาคิดว่าหากเขาแลกชีวิตของเขาแล้วจะสามารถจัดการชายหนุ่มคนนี้ได้ เขาคิดผิดอย่างมาก เขามองไปที่รูปแบบผสานที่เกาะตัวอยู่ข้างๆชายหนุ่มด้วยความเสียใจ หากเขาเลือกที่จะฝืนสู้ต่อไปเขาอีกพอมีทางชนะอยู่ แต่เป็นเพราะเขาไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่ว่าชื่อเสียงสำนักหรือสหายมันทำให้เขาตัดสินใจพลาดไป ข้าไม่เชื่อเรื่องแบบนี้โดยเด็ดขาด เทียนอี้มองขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นฟ้าก่อนที่จะคำรามออกมาหัวใจของเขาสั่นไปด้วยความสิ้นหวัง ร่างกายของเขาระเบิดออกเป็นผุยผง แม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าชิงสุยอยู่หลายหลายเท่าแต่เขาก็ไม่สามารถรับมือกับชายหนุ่มคนนี้ได้ความเร็วของชิงสุยนั้นเทียบไปกับทวยเทพแล้วในเวลานี้ชิงสุยเฝ้ามองเทียนอี้ที่จางหายไปในอากาศ ในที่สุดเขาก็สามารถสบายใจได้แล้วที่ชายที่แข็งแกร่งคนนี้จากไปเทียนอี้เป็นตัวตนที่อันตรายเกินจะอยู่ในโลกใบนี้ถ้าชิงสุยไม่ได้ทำลายใจจิตของเขาจนพินาศไม่แน่อาจเป็นเขาเองที่ต้องตายลงในวันนี้ ทั้งหมดเป็นไปตามแผนที่เขาคาดไว้ นอกจากนี้เขารู้สึกขอบคุณดอกบัวพุทธองค์ทองคำถ้าไม่มีมัน เขาอาจตายไปแล้วถึงสองครั้งการต่อสู้ได้จบลงความอ่อนล้าได้ท่าโถมเข้าใส่ชิงสุยชิงสุย เสียงที่อ่อนโยนได้ดังขึ้นมือคู่หนึ่งได้โอบกอดมาที่ร่างของเขา เมื่อหันไปมองเขาพบว่าเป็นมู่ชิงที่กำลังกอดเขาอยู่ การแสดงออกของเธอเต็มไปด้วยความห่วงใยและกังวล ท่าทางที่งดงามของเอได้จารึกลงไปในใจของเขา เธอไม่สนใจเลยว่าร่างกายของเธอจะเปื้อนไปด้วยเลือดหรือไม่ ข้าไม่เป็นไร เขาหัวเราะเบาๆและจับลงไปที่มือของเธอ เมื่อมู่ชิงเห็นว่าชิงสุยโดยการจู่โจมที่รุนแรงของเทียนอี้ เธอตัดสินใจตรงมาที่เขาโดยไม่สนอะไร ชิงสุยไม่รู้ว่าเขาควรทำอย่างไรในเวลานี้ เธอได้พุ่งเข้ามาหาเขาโดยไม่ห่วงตัวเอง ถ้าให้พูดคงมีแต่แม่และภรรยาของเขาเท่านั้นที่ก็เสี่ยงชีวิตเพื่อเขา มีใครบ้างที่กล้าเสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อคนอื่นๆต่อให้พวกเขามีความกล้าที่มากมาย ชายชราและคนได้ตระกูลมู่ได้ตรงเข้ามาที่ชิงสุยและมู่ชิงที่กำลังจับมือกัน พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากยิ้มออกมา เมื่อเธอรู้สึกตัวเธอรีบสะบัดมือของเธอกลับมาโดยทันทีด้วยความเขินอาย ขณะที่เธอก้มลงไปมองที่พื้นเธอเห็นได้ชัดว่าร่างกายของชิงสุยเต็มไปด้วยเลือดทุกๆแห่งหน เธอไม่ลังเลที่จะคว้ามือของเขากลับไปอีกครั้งก่อนที่กล่าว ญาติแผลของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ข้าเองนั้นก็เป็นนักปรุงยาเจ้าเองก็รู้ดี อย่าได้วิตกไปเพียงแค่ได้พักฟื้นมันก็จะดีขึ้นมาเอง ชิงสุยหัวเราะออกมา ให้ข้าไปกับเจ้าบางที่ข้าอาจพอช่วยเจ้าทำแผลได้บ้าง มู่ชิงกล่าวออกมาด้วยความเขินอาย ขณะที่ใบหน้าของเธอย้อมได้ด้วยสีแดงเข้ม คนอื่นๆหัวเราะออกมาพวกเขารู้ดีว่าชิงสุยนั้นบาดเจ็บอย่างมา ดังนั้นพวกเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องที่เหลือต่อในเวลานี้ นอกจากนี้พวกเขายังต้องไปดูและคนอื่นๆที่บาดเจ็บในเวลานี้อีกด้วย หลังจากนั้นชิงสุยได้ออกมาและมอบผงฟื้นฟูจำนวนมากให้คนที่ได้รับบาดเจ็บ ชิงสุยนี้เป็นเศษชิ้นส่วนที่ล้ำค่าที่แตกออกมาจากโล่ของเจ้า เก็บมันเอาไว้บางทีเจ้าอาจต้องการมันอีกในอนาคตชายชรากล่าวขณะส่งหินสีม่วงในกับเขา จิงสุยไม่เคยคิดว่าโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์ที่เขาใช้มาเป็นเวลานานจะถูกทำลายลงไป เขารับชิ้นส่วนศิลาที่เป็นส่วนประกอบของโล่มาจากมือชายชรา ก่อนที่จะเก็บมันไว้ในดินแดนโยกเพื่อให้มันปลอดภัย อย่างน้อยก็มีของบางอย่างที่เหลือจากเศษโล่ของเขา ชิงสุยรู้สึกขื่นขมในใจของเขาเมื่อนึกถึงเศษซากของโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกทำลายจนแหลกละเอียด ทันใดนั้นเขาได้นึกถึงคำกล่าวของชายชราในก่อนหน้านี้ เขาได้กล่าวว่าผู้บ่มจักรพรรดิระดับหนึ่งเป็นที่รู้ว่าความแข็งแกร่งอยู่ที่100ดาราโดยไม่ขึ้นอยู่กับอำนาจหรือผลกระทบภายนอก ชิงสุยสามารถเข้าใจความหมายนี้ของเขาได้ดี นั้นหมายความว่าเขาจะไม่สามารถใช้อาวุธที่อยู่ระดับนักบุญพิโรธได้อีกต่อไป มันไม่แข็งแกร่งพอที่จะรับพลังอันมหาศาลของผู้บ่มจักรพรรดิระดับได้ เช่นเดียวกันอัญมณีระดับต่ำและยาบางอย่าง ผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งสามารถใช้กำปั้นของเขาต่อกรกับกระบี่ได้อย่างง่ายดาย อาวุธธรรมดาจะไม่สามารถทนต่ออำนาจอันไร้ที่สิ้นสุดของจักรพรรดิได้ มีเพียงศาสตราศักดิ์สิทธิ์หรืออาวุธในตำนานของพระเจ้าเท่านั้น ที่จะพอทนรับพลังดังกล่าวได้แต่ก็เห็นได้ชัดว่าอาวุธเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ยากจะได้รับมาครอบครอง ด้วยเห็นนี้โลหะที่พิเศษรวมไปถึงช่างโลหะที่เก่งกาจจึงเป็นที่ต้องการตัวอย่างมาก ช่างที่ตีเหล็กที่เก่งกาจจะสามารถสร้างอาวุธที่ทรงอำนาจออกมาได้แต่ก็ไม่ใช่จะหาพวกเขาได้อย่างง่าย ดังนั้นอาวุธที่ทรงพลังจึงเป็นสิ่งที่หาได้ยากอย่างมาก และเมื่อเขาไปสู่ระดับจักรพรรดิ มันจะยิ่งหายากขึ้นไปอีกหลายเท่า อาวุธเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากๆชื่อชีวิตของผู้บ่มเพาะเสียด้วยซ้ำ ชิงสุยมองไปที่กระบี่สีทองขนาดใหญ่ ก่อนที่เขาจะเก็บมันเข้าไปในดินแดนโยก มู่ชิงไม่รอช้ารับพาตัวเขาเข้าไปรักษาในทัน เสียงตะโกนโห่ร้องออกมาด้วยความสุขของผู้คนจากตระกูลมู่ได้ดังออกมาอย่างไม่ขาดสาย ถึงอย่างไรมู่ชิงก็มิรอช้าเธอรีบพาชิงสุยไปรักษาโดยไม่สนใจใครๆมู่ชิงพาเขาเข้าไปในคฤหาสน์ที่ดูสบายตา แต่ก็ยังคงงดงามรูปภาพและบทกลอนที่หรูหราได้ถูกแขวนไว้บนฝาผนัง คฤหาสน์แห่งนี้ถูกตกแต่งออกมาคล้ายกับหอหนังสือเมคาคราม จิงสุยสงสัยเป็นอย่างมากเมื่อเข้าไปในสถานที่ดังกล่าวให้ข้าดูบาดแผลของเจ้าหน่อยสิมู่ชิงกล่าวออกมาขณะหยิบอุปกรณ์รักษาของชิงสุยเจ้ารู้เรื่องการแพทย์ด้วยหรือชิงสุยรู้สึกสนใจในทักษะของเธอ ขณะที่เขายิ้มอย่างอ่อนโยนไปที่เธอถึงข้าจะไม่ใช่หมอที่เก่งมากแต่อาจกล่าวได้ว่าข้าเป็นหมอคนหนึ่งถึงจะอยู่ในระดับหมอฝึกหัดก็ตามเจ้าก็รู้ดีนี้เธอตอบออกมาด้วยเสียงหัวเราะ การมีความสามารถทางการแพทย์เบื้องนั้นเป็นเรื่องพื้นฐานในโลกของทวีปเก้าประชากรส่วนใหญ่เป็นผู้บ่มเพาะดังนั้นมันเป็นเรื่องง่ายที่พวกเขาจะได้รับบาดเจ็บดังนั้นพวกเขาจึงต้องมีความรู้ทางการแพทย์ติดตัวเอาไว้ ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถใช้มันช่วยชีวิตตัวเองหรือคน ข้าสบายดีจริงๆ ชิงสุยยิ้ม ถึงกระนั้นข้าจำเป็นก็ต้องทำความสะอาดบาดแผลของเจ้า และทำการปิดมันและที่สำคัญนั้นเจ้าก็ได้สูญเสียเลือดไปจำนวนมาก ดังนั้นข้าเชื่อว่าเจ้าจะสบายดี มู่ชิงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ เมื่อแรกเห็นแผลของเขาในตอนทำสงคราม เธอรู้สึกเศร้าหมองอย่างมาหน้าอกของเขาเป็นแผลขนาดใหญ่เห็นไปถึงอวัยวะภายใน มันเป็นเรื่องยากอย่างมากที่จะมีชีวิตอยู่รอด หลังจากได้รับแผลดังกล่าวมันเป็นเรื่องที่อย่างมากมหัศจรรย์ เมื่อเธอมั่นใจกับตัวเองว่าเขาจะยังคงมีชีวิตอยู่หัวใจของเธอค่อยๆสงบลง ให้ข้าทำมันด้วยตัวเอง จิงสุยกล่าวอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้ข้าทำเถอะข้าแค่พันแผลให้เจ้า มู่ชิงกล่าวเบาๆขณะที่เธอคว้าผ้าพันแผลอย่างแน่น ในตอนแรกเขานั้นไม่ยินยอมเท่าไร แต่สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ และก็เงียบลง เขารู้สึกได้ถึงอารมณ์และความตั้งใจของเธอ ในตอนนี้มู่ชิงได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าเธอจะรักษาแผลให้กับเขา และจะไม่ทำให้เขารำคาญในสิ่งที่ไม่จำเป็น เธอแค่อยากจะเก็บความทรงจำที่อยู่กับไว้กับเขานาน ไมยมกเท่านั้นบางทีเขาอาจจะหันมาสนใจเธอบางจากเหตุการณ์นี้ ชิงสุยถอดเสื้อและผ้าพันแผลออกเผยให้เห็นบาดแผลขนาดใหญ่มู่ชิงไม่รู้สึกเขินอายเลยแม้แต่น้อย เธอกำลังจดจ่อกับบาดแผลที่น่าหวาดกลัวของเขา ชายคนนี้กำลังเปลือยเปล่าท่อนบนอยู่ข้างหน้าของเธอ ไหล่ของเขาเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อที่ล้ำสัน กล้ามเนื้อของเขาถูกจัดวางอย่างสง่างาม แต่ถึงอย่างไรเธอก็ให้ความสนใจไปที่แผลของเขาเท่านั้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ